ประวัติ พระครูบวรธรรมกิจ หรือหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ สุดยอดพระเกจิอาจารย์สายรามัญรูปสำคัญของเมืองปทุมธานี ท่านมีนามเดิมว่าเทียม นามสกุลดุลยกนิต เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีแรม1ค่ำ เดือน 12 ซึ่งตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2419 ตรงกับรัชสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี โดยท่านเป็นบุตรชายคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 8 คน ของโยมพ่อน้อย และโยมแม่ดวด ท่านถือกำเนิดในตระกูลชาวมอญแห่งบ้านปากคลองวิ ตำบลกระแชงมอญ แขวงเมืองสามโคก เมืองปทุมธานี เรียกตามสมัยนั้นปัจจุบันคือบ้านปากคลองบางโพเหนือ หมู่ที่ 3 ตำบลกระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ในวัยเด็กเมื่อครั้งที่หลวงปู่เทียนนั้นอายุได้ 11 ปี บิดาท่านนำไปฝากเรียนหนังสือไทยและหนังสือมอญในสำนักวัดป่า หรือวัดชัยสิทธาวาส เมืองปทุมธานี ต่อมาได้ย้ายไปศึกษาอักษรสมัยในสำนักของพระอาจารย์นวมวัดโบสถ์ เมืองปทุมธานีจนมีความรู้ความสามารถอ่านเขียนภาษาไทยและภาษามอญ คำนวณบวกลบคูณหารได้เป็นอย่างดี กระทั่งเมื่อท่านมีอายุได้ 14 ปี หลวงปู่เทียนจึงได้ย้ายมาอยู่ที่พระนคร ได้ไปเข้าศึกษาหนังสือไทยในสำนักวัดตะเคียน วัดมหาพฤกตาราม พระนครจนสามารถเรียนจบหลักสูตรของโรงเรียนในสมัยนั้น กระทั่งเมื่อท่านมีอายุ 18 ปี จึงได้เข้าสอบสมัครเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ ในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวัชรีวงศ์ หม่อมเจ้าขาว อยู่ประมาณ1 ปี ต่อมาได้ลาออกไปรับราชการเป็นเสมียนในสังกัดอธิบดีศาลอุทธรณ์อีก1 ปี กระทั่งเมื่อท่านมีอายุได้ 21 ปี จึงได้ลาออกราชการแล้วได้กลับมาอยู่ยังบ้านเกิด และหลวงปู่เทียนท่านได้เข้าพิธีอุปสมบทณพันธสีมาวัดบางนา แขวงเมืองสามโคก เมืองปทุมธานี เมื่อวันพฤหัสบดีขึ้น2ค่ำเดือน 4 ซึ่งตรงกับวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2439 โดยมีท่านเจ้าคุณพระรามันมหาเถระสังฆปาโมกโนก วัดโบสถ์เชียงราก เจ้าคณะเมืองปทุมธานีเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระอธิการแล้ว วัดบางนาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วมีพระอธิการพุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยท่านได้รับฉายาทางธรรมว่าปุมพธรรมโม หลังจากที่ท่านได้บวชเป็นพระภิกษุนั้นแล้ว ท่านได้อยู่จำพรรษาที่วัดบางนามาสักพักหนึ่ง ต่อมาหลวงปู่เทียนท่านจึงได้ย้ายไปจำพรรษาและอยู่ศึกษาพระปริยัติธรรมบาลีรามัญตลอดวิชาอาคมเวทในสำนักของท่านเจ้าคุณพระมหาเถระสังฆป่าโมกโนกวัดโบสถ์เชียงรากครั้งพรรษาที่2เมื่อราวปีพุทธศักราช 2441 ท่านเจ้าคุณพระรามันมหาเถระสังฆป่าโมกนก เจ้าคณะเมืองปทุมธานีและเจ้าวาดวัดโบสถ์เชียงรากในขณะนั้นได้ถึงการมรณภาพลงด้วยโรคชรา พระภิกษุเทียนจึงได้รับการเสนอชื่อแต่งตั้งขึ้นเป็นผู้รับรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ท่านได้เป็นผู้รักษาการดูแลวัดโบสถ์มาระยะหนึ่งกระทั่งเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2448 พระภิกษุเทียนจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์สืบมาในยุคที่หลวงปู่เทียนปุมพะธัมโมเป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์นั้นท่านได้บำรุงพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่รุ่งเรืองมาโดยลำดับ ท่านได้ริเริ่มก่อสร้างซ่อมแซมถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดโบสถ์ จนเจริญงดงามจวบจนปัจจุบัน และท่านยังเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณูปการวงการคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างมากท่านได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระกิจการงานคณะสงฆ์มาโดยตลอดกระทั่งเมื่อปลายรัชสมัยรัชกาลที่ 5 ราวปีพุทธศักราช 2457 ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะหมวดตำบลบ้านกลางต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2469 ท่านก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ และเมื่อปีพุทธศักราช 2477 ท่านได้รับแต่งตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวนตำแหน่งกรรมการศึกษาที่พระครูเทียนบุมพธรรมโม หลวงปู่เทียนท่านยังได้ช่วยงานเป็นภาระธุระด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆไว้อันเป็นมากมายอาทิเช่นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2455 หลวงปู่เทียนท่านได้ริเริ่มดำเนินการสร้างวัดใหม่ที่ตำบลคูตันแขวงอำเภอลาดหลุมแก้วเมืองปทุมธานี โดยท่านได้ให้นามวัดใหม่นี้ว่าวัดบ่อเงินและท่านยังได้ทำการรวมพื้นที่ทางวัดลุ่มและวัดเกรนนา วัดไกนาหรือวัดกลางนา ซึ่งเป็นวัดร้างให้เป็นพื้นที่ผืนเดียวกันกับของวัดโบสถ์โดยท่านนั้นได้จัดสร้างพื้นที่ดังกล่าวให้สาธารณประโยชน์ได้ใช้โดยหลวงปู่เทียนท่านได้ควบคุมการดูแลดำเนินการก่อสร้างโรงเรียนประชาบาลวัดโบสถ์บวรธรรมกิจวิทยา และเมื่อปีพุทธศักราช 2478 หลวงปู่เทียนท่านได้แบ่งพื้นที่ในการสร้างโรงเรียนมัธยมประจำจังหวัดหญิงขึ้นด้วย โดยในระยะแรกให้ชื่อโรงเรียนสตรีปทุม ซึ่งนับเป็นโรงเรียนมัธยมหญิงล้วนแห่งแรกของจังหวัดปทุมธานีด้วย และต่อมาทางโรงเรียนได้มีโครงการสร้างอาคารใหม่ แต่ขาดทุนทรัพย์จึงได้ทำเรื่องขอความช่วยเหลือจากสโมสรคณะราษฎร และเพื่อเป็นเกียรติจึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็นโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงมาจนปัจจุบัน และเมื่อปีพุทธศักราช 2495 ท่านได้แบ่งพื้นที่ส่วนหนึ่งของวัดลุ่มในการสร้างโรงเรียนอาชีวศึกษาชายและหญิงขึ้น โดยระยะแรกใช้ชื่อว่าโรงเรียนช่างไม้ปทุมธานี ต่อมาในปีพุทธศักราช 2502
ได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนการช่างปทุมธานี
กระทั่งเมื่อปีพ.ศ. พุทธศักราช 2519 ได้เปลี่ยนชื่อใหม่อีกครั้งเป็นโรงเรียนเทคนิคปทุมธานี และต่อมาในปีพุทธศักราช 2523 จึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี จบจนปัจจุบัน หลวงปู่เทียนท่านได้สร้างคุณูปการต่อสาธารณประโยชน์ไว้เป็นอันมาก คณานับไม่ถ้วน ซึ่งจากคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2481 ท่านจึงได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครูบวรธรรมกิจ ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2502 ทางราชการได้ถวายพระยศพิเศษ จปร.ชั้นที่ 1 เพื่อเป็นเกียรติประวัติสมนาคุณ ซึ่งพระครูบวรธรรมกิจหรือหลวงปู่เทียน ท่านได้ช่วยงานกิจการคณะสงฆ์และสาธารณประโยชน์มาโดยตลอด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2506 ท่านได้รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกที่ราชทินนามเดิม พระครูบวรธรรมกิจเทียนปุมพธรรมโม ท่านเป็นพระที่มีอภิญญาจิตขั้นสูงอีกรูปหนึ่งของเมืองปทุมธานี ท่านได้เคยรับนิมนต์ไปร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ ไว้เป็นจำนวนมาก และท่านยังเป็นพระเถระสายรามารูปสำคัญของเมืองปทุมธานี ที่เคยเข้าเฝ้าและถวายวัตถุมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอยู่หลายครั้ง นับเป็นพระเกียรติประวัติต่อวงการคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างมาก ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้เป็นจำนวนมากหลากหลายชนิด เท่าที่เคยมีการตรวจสอบนับได้ว่า กว่า 50 ชนิด ซึ่งวัตถุมงคลของท่านทุกชนิดล้วนมีความศักดิ์สิทธิ์จนเป็นที่ขึ้นชื่อลือชานามของหลวงปู่เทียนแห่งวัดโบสถ์ปทุมธานีได้ขจรกระจายไปทั่วประเทศ ในฐานะพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองปทุมธานี ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านทุกชนิดล้วนแล้วแต่เป็นของดีที่หายาก และมีการทำเลียนแบบออกมามากมายอย่างมาก ทำให้ของแท้ๆนั้นสนนราคาเช่าหากันหลายบาท เป็นที่ต้องการของบรรดานักสะสมตลอดทั้งผู้ที่ศรัทธาเป็นอันมาก ซึ่งวัตถุมงคลของท่านนั้นยังได้ถูกจัดอันดับเป็นพระเครื่องยอดนิยมของจังหวัดปทุมธานีที่เป็นอันดับต้นๆอีกด้วย พระครูบวรธรรมกิจหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ท่านได้สร้างเกียรติประวัติไว้เป็นอย่างมากแก่อนุชนรุ่นหลังให้ดำเนินรอยตามไว้เป็นอันมาก ท่านเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ที่ทรงรัตตัญญูคือมีอายุการพรรษามาก และทรงอภิญญาภูมิ มีวิทยาคมขั้นสูง เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนทั่วไป ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ หลวงปู่เทียนบุพพธรรมโม ท่านเป็นพระที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมาโดยตลอด มิเคยเจ็บป่วยไข้ใดๆ จะมีบ้างก็เล็กน้อยตามประสาผู้สูงอายุ ท่านจึงสามารถปฏิบัติกิจของสงฆ์ได้อย่างปกติ ท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูง และเป็นพระสงฆ์ที่มีอัธยาศัยร่าเริงคุยสนุก ท่านจึงมีแขกแวะมาเยี่ยมเยือนท่านตลอด จนกระทั่งวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ในคืนวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2509 ท่านได้รับแขกตามปกติ และท่านได้เมตตาคุยอยู่ด้วยจนเวลาประมาณ 4 ทุ่มเศษ ท่านได้บ่นว่าเวียนหัว จึงขอตัวไปจำวัดพักผ่อนสักหน่อย ท่านจึงได้ไปจำวัดที่ด้านหน้ากุฏิสงฆ์ของท่าน และได้หลับไป แต่การหลับของหลวงปู่เทียนในครั้งนี้เป็นการหลับที่ไม่มีวันลืมตาดูโลกได้อีก หลวงปู่เทียนท่านได้ละสังขารอย่างสงบ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2509 เวลาประมาณตีสองเศษ บนที่นอนของท่านโดยโรคชรา ท่ามกลางความวิปโยคโศกเศร้าอาลัยของบรรดาศิษยานุศิษย์ที่อยู่ในเหตุการณ์ สิริอายุรวมของท่านได้ 92 ปี พรรษาที่ 70 เมื่อหลังจากที่ท่านพระครูบวรธรรมกิจหลวงปู่เทียน ได้มรณภาพลง ทางคณะศิษย์ลูกหาจึงได้ช่วยกันจัดงานบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรมศพพระครูบวรธรรมกิจ และได้บรรจุเก็บสรีระสังขารของหลวงปู่เทียนไว้ประมาณ1 ปีเศษ และได้จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูบวรธรรมกิจเทียนบุพพธรรมโม ขึ้นเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2511 ณ เมรุวัดโบสถ์ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานี